คลิปนี้นะคะเราจะมารู้จักกับฟังก์ชัน Countif Sumif แล้วก็ Sumifs ค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะในเรื่องของฟังก์ชัน Countif นะคะ Sumif แล้วก็ Sumifs นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปลองทำเนาะเราต้องไปรู้จักก่อนว่าไอ้เจ้าสามฟังก์ชันตัวนี้มันมีประโยชน์อะไรนะคะ แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะคะ วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่ตัวนี้เลยค่ะ ความช่วยเหลือเนาะ แล้วก็เลือกรายการฟังก์ชันค่ะ เพื่อจะตรวจสอบว่าฟังก์ชันที่เราจะใช้ในวันนี้มันคืออะไรนั่นเองนะคะ ฟังก์ชันแรกก็คือ Countif นะคะ อ่า Countif นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เลื่อนลงมาดูได้เนาะเขาบอกว่าไอ้เจ้า Countif เนี่ยนะคะ มันคือการแสดงผลการนับที่มีเงื่อนไขนะคะ ในช่วงของข้อมูล แสดงว่าถ้าเราใช้การ Countif แสดงว่าเราต้องการจะนับข้อมูลอะไรบางอย่างที่อยู่ในตารางนั่นเองค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือการ sum if ใช่ไหมอ่าการ sum if เขาบอกว่าเราจะแสดงผลรวมแบบมีเงื่อนไขค่ะว่าเราต้องการจะรวมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะว่า มันมีวิธีการใช้ยังไงอะค่ะ ก็คือคลิกไปที่ดูข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ ถ้าเกิดแบบ งงๆนะคะ อ่ะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีรูปแบบบอกเราด้วยนะว่าเขาต้องเราต้องใช้อะไรยังไงแบบไหน นั่นเองนะคะ พร้อมกับทำสำเนาตัวอย่างเนี่ยไปลองเล่นเองได้ด้วยนะคะ รูปแบบคำสั่งนะคะของการใช้งานก็จะมี sum if นะคะ range ช่วงนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น อ่า เงื่อนไข แล้วก็ตัวที่ต้องการจะให้ทำการรวมนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มีตัวอย่างการใช้งานให้เราดูด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามันใช้งานยังไงค่ะ อ่ะ กลับมาที่ใบงานของเรานะคะ ตอนนี้เรามีตารางนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะคะ ลำดับนะคะ เครื่องเขียน ประเภทเครื่องเขียนนะ ประเภท เครื่องเขียนก็จะมีพวกปากกา กระดาษเนาะ อ่ะ มีปากกานะคะ งานเครื่องเขียนยางลบนะคะ ซึ่งมันมีหลากหลายประเภทนะคะ ในตารางจะเป็นประเภทงานบ้านครัวเรือนวัสดุครุภัณฑ์นะคะ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะกระจัดกระจายกันไปนะคะ มีจำนวนต่างกัน แล้วก็มีหน่วยเรียกต่างกันด้วยนะคะ ซึ่งเราจะมาทดลองคำนวณนะคะ แต่ละแบบแต่ละอย่างกันดูค่ะ มาแบบที่หนึ่งกันก่อนนะคะ เราจะทำการ นับจำนวนนะคะ รายการอุปกรณ์ที่มีลักษณะนามนะคะ ที่มีลักษณะนามเป็นด้าม รีม เครื่อง อัน ถัง ตัว นั่นเองนะคะ วิธีการนะคะก็คือเราจะใช้ตัวที่เรียกว่า count if นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้ count if เนอะแนนอยากจะแนะนำนะคะ วิธีพิเศษนิดนึงก็คือการตั้งชื่อให้กับช่วงของข้อมูลของเราค่ะ เพื่อเวลาเราเรียกใช้งานเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคลุมตัวนี้อีกนะคะ เราสามารถเรียกใช้เป็นช่วงที่เราตั้งได้เลยนะคะ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะวิธีการนะคะให้เรานะคะเข้าไปที่ในเรื่องของตัวข้อมูลนะคะ แล้วเรามาดูนะคะในเรื่องของช่วงที่ตั้งชื่อแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะมีช่วงที่ถูกตั้งชื่อไปแล้วในงานนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดใครยังไม่เคยตั้ง มันก็จะไม่มีขึ้นให้นะคะ วิธีการก็คือให้เราคลิกที่เพิ่มช่วงนะคะ โดยนะคะเบื้องต้นเนาะให้เราคุมที่ข้อมูลของเราก่อนที่เราต้องการทำช่วงไว้ อย่างแนนต้องการ บี สอง ถึง บี ยี่สิบสาม เป็นช่วงของประเภทอ่ะเดี๋ยวลองเพิ่มเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็คือพิมพ์ไปเลยว่าชื่อช่วงอะไร ภาษาไทยก็ได้นะคะ ประเภทนะคะ โดยช่วงตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ใส่เหมือนที่แนนยังไม่คลุมเมื่อกี้เนาะ เราก็คลิกที่ตัวนี้ได้ด้วยนะคะ เพื่อทำการเลือกช่วง อ่า อ่า เลือกช่วงตัวนี้ สมมติไม่เลือกยังไม่เลือก แนนก็คลุมใหม่อีกครั้งหนึ่ง เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊บ ตัวนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็เลือกเสร็จสิ้น อ่า นี่ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น อ่ะ เลือกช่วง อ่ะ พิมพ์เองเลยดีกว่าเนาะ ง่ายกว่า ปึ๊บ ประเภท เสร็จแล้วคลิกเลือกช่วง อ่า นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็เลือกช่วงได้ ปึ๊ช แบบนี้นะคะ แต่แล้วก็ตกลงเลย เมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้น งงๆ <laughs> แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ช่วงของประเภทมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ อ่ะ อุปกรณ์ ชื่ออุปกรณ์เรา เราก็จะเพิ่มช่วงเหมือนเดิม คลิกก่อนดีกว่า คุมก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันไม่ขึ้นให้เราเนาะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น โอเค ระบุช่วงไม่ถูกต้อง อ่ะ ลองเอาใหม่ ลบก่อน อ๋อ ชื่อช่วงไม่ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อช่วงของเราใหม่ อีกยากเหลือเกิน อ่ะ โอเค มาละ แล้วเราก็ตั้งชื่อช่วง อืม จากอุปกรณ์เราอาจจะเป็น เป็นอะไรดีอ่ะ เป็น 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 อุปกรณ์ เอาเป็น tool ก็ได้อะ tool อ่ะ tool ของเราเอาให้ให้เข้าใจคนเดียวด้วยนะคะ tool tool คือตรงนี้นะทุกคน อ่ะ อันนี้คือจำนวน นี่คือด้ามเนาะจำนวนแล้วก็ด้ามจำนวนจำนวน เพิ่มช่วงจำนวน total อ่ะ สมมติเป็น total หนึ่งวันนี้มี total อยู่แล้ว จากนั้นด้ามหน่วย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 อ่ะ ด้ามเราไม่เลือกเราไม่เลือกจะได้รู้ว่าเอ้ยมันต่างกันยังไงทำไมถึงต้องเลือกอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการใช้สูตรตัวแรกนะคะ ก็คือจะนับจำนวนอุปกรณ์ที่มีลักษณะนามเป็นด้ามเนาะวิธีการนับก็คือเราจะนับที่คอลัมน์ E นั่นเองนะคะ โดยการนับเนี่ยเราจะนับข้อความที่มีคำว่าด้ามนั่นเองค่ะ วิธีการก็คือกดเท่ากับเนาะ count if ค่ะ c o u n t อ่ะมันจะมี count ก็คือนับค่าตัวเลขอย่างเดียวนะคะ count T A อ่ะ count if อยู่ตรงนี้ นับช่วงที่มีเงื่อนไข เขาก็จะมีบอกว่าให้เราเลือกช่วงค่ะ การเลือกช่วงก็คือการคลุมทั้งหมดของข้อมูลที่เราต้องการนั่นเอง อ่ะ เมื่อกี้นี้เราไม่ได้ใส่อะไรในนี้เนาะ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อช่วง มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตัวช่วง อี สอง ถึง อี ยี่สิบสาม เนาะ เสร็จแล้วให้ใส่คอมมาเพื่อจะใส่คำสั่งต่อไปก็คือเกณฑ์ เกณฑ์ที่นี้เขาก็ถามว่าเราต้องการจะนับอะไรนะคะ นับอะไรในคอลัมน์ E เนี่ยนะคะ ซึ่งในคอลัมน์ E เราจะเห็นว่ามันเป็นตัวอักษรหรือเป็นข้อความธรรมดานะคะ สิ่งที่เราจะนับก็เลยเป็นข้อความค่ะ อะไรก็ตามที่เป็นการนับข้อความเราจะใส่เครื่องหมายฟันหนูเอาไว้ระหว่างข้อความที่เราต้องการเสมอถ้าเป็นข้อความนะคะ ให้เราใส่เครื่องหมายฟันหนูแล้วเราก็พิมพ์คำที่ต้องการหาเช่นคำว่าด้าม ตามเงื่อนไขคือตรงนี้เราต้องใส่หาคำว่าด้ามถูกไหมคะ หาว่ามีด้ามกี่อัน กี่ด้าม อ่ะ จากนั้นเรียบร้อยแล้วก็กดวงเล็บปิด หรือก็กด enter เลยก็ได้นะคะ สูตรก็จะได้แบบนี้ count if ช่วงที่ต้องการ แล้วก็คอมมาเพื่อใส่เงื่อนไขว่าให้ค้นหาอะไรนะคะ ค้นหาด้ามนั่นเองตามตามชื่อข้างหน้าตัวนี้นะคะ อ่ะ เราก็จะทำการกด enter ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราโหใส่เต็มเลยเราไม่เอาเนาะ เราก็ปิดไปนะคะ จากนั้นเรามาดูนะคะว่าด้ามเนี่ยมีห้าจริงไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ มีจริงๆนะคะ มีด้ามอยู่เท่านี้นะคะ แต่นะคะ ปกติแล้วนะถ้าเกิดเราจะเช็คเนี่ย เราก็คงไม่ใช้วิธีการมานั่งถ้ามันเป็นร้อยอย่างนี้มันก็จะเยอะเนาะ เราก็จะใช้วิธีการนับ แต่ถ้าตอนนี้จะดูด้วยตาเปล่า มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถนับได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะดูจะดูยังไงนะคะ ต่อไปอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ รีม การค้นหารีมก็จะทำวิธีเดียวกันนะคะ เพียงแต่จะเปลี่ยนจาก ตัวด้ามเนี่ยให้เป็นรีมนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิธีดั้งเดิมก็คือที่เราทำ ก็คือดึงลงมาแบบนี้เลย มันทำได้ไหม อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันทำได้ไหม จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตเนาะเนี่ยพอเราดึงลงมา ตัวนี้มันขยับตามเรามาด้วยเห็นไหมคะ อ่ะ นางขยับตามลงมาด้วยทุกช่องนะคะ ข้างบนนี้คือไม่มี คือไม่คุมไปด้วยอะนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำแบบนี้ค่ะ ช่วงของข้อมูลอ่ะ มันจะถูก มันจะขยับลงมาด้วย วิธีการล็อกของช่วงของข้อมูลที่เราต้องการให้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ให้เราทำแบบนี้ค่ะ พอเรากดตัวนี้เรียบร้อยแล้วช่วงอ่ะ ให้เราทำการกด เอฟ สี่ ที่คีย์บอร์ดนะคะ เพื่อให้เกิด dollar sign แบบนี้ขึ้นมา การมี dollar sign แบบนี้นะคะ ก็คือการล็อกช่วงไม่ให้ขยับไปไหน เราต้องการช่วงนี้ตลอดเลยนะคะ เวลาที่เราต้องการจะใช้สูตรเนี้ยซ้ำๆนะคะ กด เอฟ สี่ นั่นเองนะคะ แล้วก็กด Enter แล้วเราลองทำวิธีเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือกดบวกแล้วลากลงมา ทีนี้เราสังเกต อ่า ช่วงอะค่ะ มันจะไม่เปลี่ยน มันจะถูกล็อกอยู่เหมือนเดิม มันจะไม่ขยับตามเราลงมาแล้ว เพียงแต่สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือเราไม่ค้นหาด้ามแล้ว ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น รีมนั่นเอง นะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นรีมนั่นเอง ถูกไหมคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นรีมใช่ไหม อ่า ถูกต้องเนาะ ส่วนอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องใช่ไหมคะ ขอขยับตรงนี้นิดหนึ่ง อ่า อันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนจากด้ามให้เป็นเครื่อง อันนี้ก็เป็นอัน แล้วก็ถัง แล้วสุดท้ายก็คือตัว ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ มันก็จะทำการนับค่ะว่าหน่วยตรงเนี้ย อะไรบ้าง มีคำว่าถังทั้งหมดกี่ครั้ง มีคำว่าด้ามทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ แล้วก็มีคำว่าตัวเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งด้วยกัน เราจะใช้ตัว count if หรือว่าการนับนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูนะคะ เราจะใช้ การรวมจำนวนอุปกรณ์แต่ละประเภทเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งเครื่องเขียนนะคะ เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวปิดช่วง อ่า เดี๋ยวขยับช่วงดีกว่า เดี๋ยวเราลืมเนาะ อ๋อ ตัวนี้ออกมาได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ถึงว่าทำไมถึงเปิดขึ้นมานะคะ อ่า ตรงนี้นะคะเราจะมาดูว่าจำนวนอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เท่าไหร่นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เราจะใช้กันบวกนะคะ บวกอุปกรณ์นะคะ ว่าเครื่องเขียนเนี่ยมีเป็นประเภทครุภัณฑ์หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นประเภทครุภัณฑ์เนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เราจะเอาพวกนี้ออกมาแสดงผลโดยเหมือนกับซอสให้มันลึกลงไปอีกเนาะว่ามีประเภทแล้วประเภทประเภทอะไร ประเภทเครื่องครุภัณฑ์หรือเปล่า ถ้าเป็นครุภัณฑ์เนี่ยครุภัณฑ์มีจำนวนเท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการใช้งานนะคะ ก็คือเท่ากับเนาะใช้ sum if นะคะ sum if นะเราจะรวมนะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันคือการรวมแบบมีเงื่อนไขนะคะ การรวมแบบมีเงื่อนไขเนี่ย ถ้าเรากดเครื่องหมาย question mark ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะเห็นเขาก็จะบอกว่า วิธีการนะคะให้เราใส่นะคะ ช่วงที่ต้องการจะทำการคำนวณนะคะ ก็คือเครื่องเขียนเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ก็คือเราอยากรู้ว่าประเภทครุภัณฑ์เนี่ยมันคือมันมีไหมอ่า มันมีอะไรบ้าง แล้วก็เราจะดึงตัวเลขออกมาแสดงผลก็คือช่วงการรวมตัวเลข ช่วงการรวมนะคะ ว่างานเครื่องเขียนที่เป็นครุภัณฑ์มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วงานเครื่องเขียนครุภัณฑ์มันมีทั้งปากกาทั้งกระดาษใช่ไหม เขาก็จะจับตัวเลขทั้งหมดที่เป็นปากกากระดาษเนี่ยมาบวกรวมกันอัตโนมัตินั่นเองค่ะ อ่ะ วิธีการนะคะ เราจะใส่ช่วงก่อน ซึ่งเมื่อกี้ตอนแรกที่แนนบอกว่าเราได้กำหนดช่วงที่ตั้งชื่อมาแล้ว ปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถ select แบบนี้ได้เลยถูกไหม เราไม่ select แล้ว เพราะว่าเราตั้งชื่อช่วงแล้ว ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางเหนือเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเราคลิกโดนช่วงที่ถูกต้องมันจะขึ้นไฮไลท์เขียวให้เราเลย อ่า ขึ้นไฮไลท์เขียวให้เราแบบนี้เลยนะคะ ที่ข้างๆเนี่ย อ่ะ เรามาดูก่อนช่วงแรก เราก็ต้องเลือกไปที่ประเภทค่ะ ซึ่งประเภทเนี่ยเราได้ทำการตั้งแล้ว นี่ไง ประเภทอยู่ตรงนี้ อ่ะ เราก็คลิกนะคะ แล้วกดเท่ากับ sum if แล้วก็เลือกประเภทของเราเลย ซึ่งมันก็คือช่วงที่เราเลือกไว้แล้วนั่นแหละนะคะ หรืออีกทีวิธีหนึ่ง ถ้าจำชื่อช่วงได้นะ พิมพ์เลยค่ะ ประเภท มันก็จะ select ให้เราเลยเนาะ เนี่ย select ด้านข้างให้เราเลยอัตโนมัติ ง่ายไหมคะ เราก็ไม่ต้องไปนั่ง select ทั้งหมดอีก ทุกๆ ทุกๆ record อีกอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเลือกคำว่าประเภทได้เลย เพราะเราตั้งชื่อช่วงของข้อมูลที่เราต้องการไว้แล้วนะคะ จากนั้นอ่ะกด คอมมาต่อนะคะ ใส่เกณฑ์ เกณฑ์ที่เราต้องการค้นหานะคะ ก็คือเป็นครุภัณฑ์ใช่ไหม ไม่เอาสิ ข้างหน้าเป็นเครื่องเขียนเนาะ เกณฑ์คือเครื่องเขียน เราต้องใส่เครื่องเขียนอะทีนี้คำว่าเครื่องเขียนเนี่ย มันเป็น มันเป็นข้อความใช่ไหมคะ เราก็ต้องใส่ อย่าลืมว่าต้องใส่ฟันหนูด้วยนะคะ อืม เครื่องเขียนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่คอมมา มันก็จะมีอีกเงื่อนไขหนึ่ง ซึ่งตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเราอ่ะต้องการให้เขารวมจำนวนให้เราด้วยนะคะ ต้องการที่เป็นตัวเลข เราก็เลยต้องไปคลิก อ่า select เลือกตัวที่เป็นจำนวนนะคะ ซึ่งเราได้ทำไว้แล้วเหมือนกัน ก็คือตรง total หนึ่ง นะคะ total หนึ่ง เราก็พิมพ์ได้เลยเหมือนกันนะคะ แต่ต้องพิมพ์ให้ตรงนะ total หนึ่ง แบบนี้ เราก็จะ select ได้เลยเนาะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแนนให้ไปดูสูตรใกล้ๆ เท่ากับนะคะ sum if นะคะ ก็คือ select ประเภทนะคะ ประเภทนะคะ แล้วเราก็เลือกให้ดูเอาแต่เครื่องเขียนอย่างเดียวนะคะ ประเภทเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็ให้มันรวมกันนะคะ เอาประเภทเครื่องเขียนเนี่ยมารวมจำนวนกันว่ามีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ เราก็จะเห็นว่า อ่า ประเภทนะคะ ที่เป็นเครื่องเขียน อ่า เครื่องเขียนเนี่ยนะคะ ให้เอามารวม เอาจำนวนมารวมกัน ซึ่งมันมีทั้งดินสอ มันมีทั้งไม้บรรทัดเนี่ยค่ะ เอายอดทั้งหมดเนี่ยมารวมกันได้ เจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ โอเค เหมือนเดิมค่ะ เราก็สามารถที่จะคลิกลากลงมาได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนจากเครื่องเขียนเป็นงานบ้านงานครัว งานบ้าน งานครัว enter แล้วก็ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นวัสดุเนาะ ซูมนิดนึง วัสดุ enter แล้วก็ตัวนี้จะเป็นครุภัณฑ์นั่นเองค่ะ ก็คือคำที่เราต้องการให้ค้นหา เงื่อนไขที่เราใส่ไป enter ได้แล้วนะคะ เขาก็จะทำการเอาจำนวนของอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเขียนงานบ้านงานครัววัสดุครุภัณฑ์ซึ่งแต่ละอย่างมันก็จะมีอุปกรณ์ต่างกันนะคะ แต่ว่าเขานับรวมกันนะคะ ก็เอามารวมยอดกันว่าเครื่องเขียนเนี่ยมี เจ็ดสิบ ชิ้น อย่างเงี้ยค่ะ งานบ้านงานครัวมี สิบเอ็ด วัสดุมี สิบห้า แล้วก็ครุภัณฑ์มี สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือกรณีที่เราต้องการนะคะ จะนับนะคะ จะนับเครื่องเขียนอย่างเดียวอ่า ประเภทเครื่องเขียน ซึ่งเครื่องเขียนอ่ะมันมีทั้งปากกา มีทั้งอะไรอ่ะ ดินสอด้วยนะคะ เอาจำนวนพวกนี้มารวมกันนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราใช้ตัว sum if ไปแล้วนะคะ ก็คือรวมหลายๆตัวนั่นเองนะคะ โดยการรวมเนี่ยมันรวมแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็น sum if s ค่ะ การใช้ sum if s นี่คืออะไร ก็คือเราจะใส่เงื่อนไขให้มันเยอะขึ้นนะคะ ให้มันนับเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นการเลือกนะคะ เนี่ย อย่างเช่นดูในตารางเนาะ เขาก็บอกว่าให้นับจำนวนเนี่ย เครื่องเขียนที่เป็นด้ามเท่านั้น ด้ามก็มีอะไรอะ มีปากกา ใช่ไหม เครื่องเขียนที่เป็นด้าม หน่วยเป็นด้ามด้วยนะ ซึ่งเครื่องเขียนที่หน่วยเป็นด้ามอ่ะก็จะมีดินสอกับปากกาถูกไหมคะ เขาก็จะเอาเจ้าดินสอปากกาเนี่ยมารวมกัน เครื่องเขียนที่เป็นอันอะไรบ้าง เครื่องเขียนที่เป็นอันก็จะมีพวกไม้บรรทัดมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมารวมกัน ซึ่งเงื่อนไขมันเยอะขึ้นจากเดิมที่เรานับแค่เครื่องเขียนอย่างเดียวนั่นเองนะคะ มันก็จะแยกย่อยลงไปอีก อ่ะ วิธีการนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ใส่เครื่องหมาย อ่ะ เดี๋ยวขยายซูมนิดนึง เท่ากับเนาะ เรายังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ sum if นะคะ รอบนี้เป็น sum if เนาะ if s ด้วย เพราะว่าเราต้องมีเกณฑ์เยอะ มีเกณฑ์เยอะขึ้นนะคะ มีเงื่อนไขซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เขาก็จะมีบอกว่าถ้าเราต้องการใช้ sum if s นะคะ ก็จะมีอันที่หนึ่งต้องใส่ช่วงการรวมนะคะ ช่วงการรวมแรกนะคะ เราจะให้ใส่จำนวนนั่นเองนะคะ จำนวนที่เราต้องการก่อนเลย ใส่จำนวน อ่ะ ซึ่งจำนวนนี้นะคะ เรายังไม่ได้ใส่ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาใหม่ เท่ากับนะคะ sum if s นะคะ จำนวนนะคะ ซึ่งจำนวนจะอยู่ตรงนี้ อ่า เราก็คลุมที่จำนวนนะคะ จากนั้นก็คอมมา อ่า คอมมาเขาก็บอกอันนี้คือช่วงการรวมนะคะ คือจำนวนที่เราต้องการรวมนะคะ จากนั้นนะคะ ช่วงเกณฑ์ที่หนึ่ง เกณฑ์ที่หนึ่งที่เราต้องการก็คือประเภทใช่ไหมคะ ประเภท ประเภทก็นี่เครื่องเขียนถูกไหม เพราะว่าเงื่อนไขที่หนึ่งของเราด้านหน้าคือเครื่องเขียนมันคือประเภทนะคะ ซึ่งประเภทนะคะ เราได้ทำใส่แรงเอาไว้นี่ไงประเภท ใช่ไหม ใช่นะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกที่ประเภทได้เลย อ่า คลิกที่ประเภทได้เลย หรือเราจะพิมพ์ประเภทก็ได้ ไปแล้วนะ ประเภท ไปพิมพ์ประเภทดีกว่า ประเภทนะคะ จากนั้น อ่า เรียบร้อยแล้วใส่คอมมาต่อเพื่อจะใส่ condition ที่สองนะคะ หรือว่าตัวที่เป็นเกณฑ์ต่อไป อ่ะ เขาบอกว่าเรา เราเลือกช่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เป็นตัวจำนวน แล้วก็เลือกประเภทก็คืออันที่หนึ่ง เงื่อนไขที่หนึ่งของเรานะคะ ทีนี้ก็มาใส่เกณฑ์ค่ะว่าเราต้องการให้ทำอะไรนะคะ เช่นเมื่อกี้นี้เราบอกว่าข้อที่หนึ่งตรงนี้ก็คือเครื่องเขียน เราก็ต้องพิมพ์ประเภทเครื่องเขียนลงไป เพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่หนึ่งของเรา ซึ่งเป็นข้อความเราก็ต้องใส่ฟันหนูด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ได้มีแค่นี้นะ เรายังมีต่อนะคะ เราก็ต้องใส่คอมมาต่อนะคะ เพื่อใส่ช่วงเกณฑ์ที่สอง แล้วเพราะว่ามีเงื่อนไขซับซ้อนตรงด้ามอีก ถูกไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมานับหน่วยเนาะ หน่วย ซึ่งหน่วยก็คือตัวนี้ อ่า เราก็คลิกคุมไปหน่วย แล้วก็ใส่คอมมานะคะ หน่วยต้องการหน่วยอะไรนะคะ ที่เราต้องการคือด้าม ด้ามรู้ได้ยังไงดูจากตรงนี้เลย เครื่องเขียนก็คือเงื่อนไขที่หนึ่ง แล้วก็อันหลังก็คือด้าม ด้ามมันก็จะอยู่ในชุดข้อมูลของตัวที่เป็นหน่วยถูกไหม เราก็จะต้องคุมตัวนี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่คำว่าด้าม ซึ่งตัวนี้เป็นข้อความเราก็ต้องใส่ฟันหนูด้วยนะคะ อ่า หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีแค่สองเงื่อนไขก็คือตัวเครื่องเขียนกับด้ามนั่นเองนะ ตัวเครื่องเขียนแล้วก็ด้าม ก็จะเป็นเครื่องเขียนแล้วก็เป็นด้ามนะคะ โอเค แล้วกด enter ดูค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะทำการนับจำนวนนะคะของอุปกรณ์ที่เป็นประเภทเครื่องเขียนและมีหน่วยเป็นด้ามนั่นเองนะคะ ก็จะมีอะไรอะมีปากกานะคะ แล้วก็มีดินสอห้าสิบห้า มีสองอันพอดีเลย ห้าสิบห้า เขาก็จะเอามารวมกันนั่นเองนะคะอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทวนทวนอีกครั้งหนึ่ง เพราะเราสไลด์ไปสไลด์มาเนาะ เดี๋ยวจะงงกันนะคะ ขออนุญาตย่อหน้าจอดีกว่า อ่ะ เท่ากับ อ่า sum if นะคะ sum if s เพราะว่าเงื่อนไขเรามีมากกว่าหนึ่ง ซึ่งเงื่อนไขของเราเนาะ อ่ะ ก็จะมีเครื่องเขียน แล้วก็มีหน่วยเป็นอันด้วยนะคะ เครื่องเขียนอะไรก็ตามที่มีหน่วยเป็นอันให้เอามารวมกัน แสดงผลตัวเลขอยู่ในนี้ ก็เท่ากับ sum if s นะคะ วงเล็บเปิด ตัวแรกนะคะ ก็คือตัวที่เป็นจำนวนก่อน เราต้องการจะนับจำนวนเนาะ sum if s นะคะ แล้วก็จำนวน อ่ะ จำนวนอยู่นี่ จำนวนเสร็จแล้วก็ คอมมา คอมมาแล้วก็เลือกอะไรต่อคะ แล้วก็เลือกประเภทเนาะ ประเภท เพราะว่าเราต้อง condition ที่หนึ่งก็คือเงื่อนไขที่หนึ่งคือเครื่องเขียนน่ะ เลือกประเภทเครื่องเขียน จากนั้นนะคะ เราก็ใส่เงื่อนไขของเรานะคะ ก็เป็นเครื่องเขียน แล้วก็ใส่ฟันหนูปิดด้วย เพราะเป็นข้อความที่เราต้องการหาเนาะ ฟิลเตอร์ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่คอมมา แล้วก็ดูเงื่อนไขที่สองค่ะ เงื่อนไขที่สองเนี่ย เราต้องการหน่วยที่เป็นอัน อ่ะ เราก็คุมที่หน่วยก่อน ข้อมูล เลือกข้อมูลก่อน จากนั้นนะคะ เราก็คอมมา แล้วเราก็ฟิลเตอร์อะไรนะคะ ที่จะต้องการนับเนี่ย เราก็ใส่อันลงไป แล้วเราก็ลูก แล้วก็ฟันหนูปิด แล้วก็วงเล็บปิด นั่นเอง แล้วกด enter ดู อ่า ตรงนี้เราผิดอะไร sum if เราต้องผิดที่ sum if แน่เลย อืม นี่ sum if s ตึ๊ดตึ๊ด อ่า enter ดู อ่า โอเค เมื่อกี้เราพิมพ์สูตรผิดนิดนึงเนาะ ใช่ใช่อ่ะ แบบนี้แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะดึงลงเหมือนอันอื่นๆ ที่เราที่เราดึงลงมาได้เลย เหมือนเดิมค่ะ เราอย่าลืมล็อกตรงที่เราต้องการให้ไม่มีการเคลื่อนที่ ไม่มีการดึงลงมาแล้ว เฮ้ย ตารางมันเคลื่อนที่นะคะ ก็คือข้อมูลนั่นเอง ข้อมูลที่เราจะคลุมกันตลอดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวแรก อ่า เราก็ใส่ เอฟ สี่ เอฟ สี่ แล้วก็ เอฟ สี่ นะคะ คือข้อมูลชุดข้อมูลต่างๆ ที่เราได้ select เนี่ย เราก็ใส่ เอฟ สี่ ให้หมดเลยเพื่อใส่ตัวที่เป็นตัวนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วเราก็เลือกคลิกค้างแล้วก็ลากลงมาได้เลยเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนนะคะ ตัวที่เราต้องการเงื่อนไขอะค่ะ จากเนี่ยเดิมเครื่องเขียนใช่ไหม ตัวแรกเราก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นรีม enter ถัง ตัว แล้วก็เครื่องใช่ไหมคะ ยังอยู่ที่เครื่องเขียนอยู่เนาะ เออ เครื่อง อ่า ตรงนี้ต้องเป็นงานบ้านงานครัวนะ แล้วก็ด้ามนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เงื่อน เงื่อนไขที่หนึ่ง ไม่ใช่เครื่องเขียนแล้ว อันนี้ต้องเป็นงานบ้าน งานครัว อ้าว ตาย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  งานบ้าน งานครัว อ่า แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นด้าม enter อ่า มีเก้าอันนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องแก้ไขให้ครบ งานบ้านงานครัวเป็นงานงานบ้านงานครัวเป็นรีม ไม่น่ามีนะ หน่วยเป็นรีม น่าจะเป็นศูนย์ เพราะไม่น่าจะมีรีมนะ รีมน่าจะเป็นเอกสาร อันนี้ก็เป็นเครื่อง แล้วก็งานบ้านงานครัว เอ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ขออนุญาตคัดลอกนะ ทำไมเราชอบไปโดนคีย์บอร์ดจังเลยนะคะ โอเค หน่วยเป็นตัว enter อันสุดท้ายนะคะ หน่วยเป็นอันเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นงานบ้านงานครัว enter โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะสามารถนับได้แล้วนะคะว่าตอนนี้ไองานบ้านงานครัวนะคะ ที่หน่วยเป็นเครื่องเนี่ยมีกี่ชิ้นเนาะ แล้วก็เครื่องเขียนที่เป็นด้ามเนี่ยมีกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างวิธีการใช้ count if sum if แล้วก็ sum if x นะคะ ที่มีเงื่อนไขมากกว่าหนึ่งนั่นเอง ลองไปใช้ ลองไป apply ใช้ดูได้นะคะ แล้วก็วันนี้ที่เพิ่มให้ก็คือในเรื่องของการตั้งชื่อช่วงนะคะ การตั้งชื่อช่วงเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ง่ายเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปนั่ง select ช่องอีก เพราะเราถูกตั้งชื่อ Data หรือข้อมูลชุดนั้นเอาไว้แล้วนะคะ เอาไว้ใช้งานได้เลยนั่นเองค่ะ เราก็พิมพ์ไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์สูตรอีกนะคะ ซึ่งเป็นแบบนี้สูตรเนาะ อ่า สูตรแบบนี้นะคะ คือช่วงต่างๆนั่นเอง แต่ก็แล้วแต่ถนัดนะคะ ใครจะใช้รูปแบบไหนก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปแล้วนะคะ นานแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ รอติดตามกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ